นี่จ้ะ
เออ แต่น้อยๆ เป็นจั่งใดแม่ แต่น้อยๆ เป็นจั่งใด
ฮะ
แต่น้อยๆ เป็นจั่งใด
ต่อบ่
เออ
เออ เป็นจั่งใด
เออ
กอดแขนแม่ใหญ่บ่วางบ่เทื่อเลย จนว่าลงไปโรงเรียนเมืองจั่งเซา
เออ
นอน นอนก็กอดแขน คันบ่กอดก็นอนบ่หลับ
เออ
มาฮอดก็มาจับแขน แล้วมันย้านเนาะ มันเฒ่าเนาะ มันก็คือว่านั่นติ
เออ
นอนกอดแขนจนใหญ่ จนว่าหนีไปเรียนหนีจากจั่งได้อยู่ พลิกคิงมาครัวบ่เห็นก็เดินหา จนได้กอดแขนจั่งเซา คันบ่กอดแขนก็บ่หลับ
เออ
พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เอาคักๆ เอาโต แม่ใหญ่บ่อยากเหลียวเจ้าของดอก เฒ่าบ่เฒ่า
โอ้ย เฒ่าเนาะ ธรรมดา สินำไปนำก้นไป
<laughs> ก็ไว้หมดโตหมดล่ะ เอาไว้หมดโตหมดล่ะ สิยงตายโตหูบ่
เห็นอันนี้อยู่ แต่บ่ได้อันนี้
หูบ่
เห็นกฐินรูปลงอยู่